รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Inside E-sport รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวงการ e-sport หรือกีฬา e-sport นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร และมีอาชีพอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับวงการนี้ วันนี้ค่ะฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนครพนม e-sport นะคะซึ่งมีผู้สนับสนุนค่ะ เยอะที่สุดในไทยเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนิธิบุญนิธิครับ จากชมรมอีสปอร์ตนครพนมครับผมก็เป็นทั้งประธานแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลัก แล้วก็ทำทีมจังหวัดนครพนมเราเป็นหลักครับผม ก็เป็นคนเล่นเกมครับ เล่นเกมตั้งแต่เด็กๆเลย ชอบชอบเล่นเกม จริงๆก่อนหน้านี้เป็นนักกีฬาชนิดอื่นมาก่อนครับผมก็เกมเนี่ยก็จะเล่นควบคู่กันมาด้วย จะเล่นในเวลาว่างครับก็ ก็รู้สึกชอบเป็นคนชอบแข่งขันครับคือคือคิดว่า เออมันแข่งขันแล้วมันน่าสนใจดี อยากรู้ว่าแบบเออถ้าพวกเราเนี่ยรวมตัวกันไปแข่งแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนการแบบประกวดวงดนตรีหรือเปล่า เหมือนการแข่งอย่างอื่นที่เราเคยทำมาหรือเปล่า ก็เลยก็เลยลองลุยกันดูครับ จริงๆก่อนหน้านี้เป็นนักกีฬาชนิดอื่นมาก่อนครับผมก็เกมเนี่ยก็จะเล่นควบคู่กันมาด้วย จะเล่นในเวลาว่างครับก็ ก็รู้สึกชอบเป็นคนชอบแข่งขันครับแต่ก่อนผมจะเป็นนักสนุกเกอร์ตั้งแต่เด็กเลยก็แข่งกีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นสนุกเกอร์มาตลอดจนกระทั่งมาช่วงโควิด พอช่วงโควิดเนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีอะไรจะทำแล้วมันเครียด นะครับก็เลยประกอบคอมแล้วก็โทรหา แบบพี่ๆน้องๆเก่าๆที่แบบว่าเฮ้ยทำอะไรกันดีในช่วงนี้มันว่าง ก็เลยเกิดที่มาของคำว่าเป็น e-sport ขึ้นมา เขาพอเราเราเริ่มสร้างทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เล่นเกมมาทุกวันนะครับมันมีเวลาเพราะว่า งานหลักก็โดนโดนปิด นะครับธุรกิจหลักโดนปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เลยเป็นที่มาของการ ส่งแข่งด้วยเพราะว่ามันมันเริ่มมีกระแสเข้ามาว่ากีฬาแห่งชาติมี e-sport แล้วนะเราก็เลยอยากรู้ว่าเออถ้าเรา เราส่งทีมแข่งแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับก็ใช้เวลาช่วงนั้นทำทีมคือคือคิดว่า เออมันแข่งขันแล้วมันน่าสนใจดีอยากรู้ว่าแบบเออถ้าพวกเราเนี่ยรวมตัวกันไปแข่งแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนการแบบประกวดวงดนตรีหรือเปล่าเหมือนการแข่งอย่างอื่นที่เราเคยทำมาหรือเปล่า ก็เลยก็เลยลองลุยกันดูครับ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราทำธุรกิจอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยคิดว่าคือตอนแรกมันไม่มีสปอนเซอร์เลยครับตอนแรกมันเป็นในลักษณะที่แบบว่าใครมีเราโพสต์บนเฟซว่าใครมีใครมีเครื่องเกมใครมีจอยใครมีแผ่นเกมอย่างเงี้ยขอยืมก่อนมารวมกันซ้อม มันคือเราคิดกันเองแล้วเราก็ทำกันเองมันไม่มีใครเชื่อกับเรา แล้วการสปอนเซอร์ก็คือว่าเราแบบ กลุ่มเราก็หน้าบางด้วยพูดง่ายๆว่าแบบเคยทำฟุตบอลอย่างเงี้ย จะให้เขียนลงกระดาษแล้วไปยื่นไปยื่นไปยื่นอย่างเงี้ยแล้วเวลา กลับไปเอาบางที่เขาก็ไม่ให้มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราเราเราไม่ค่อยอยากจะไปขออย่างนั้นเราไม่กล้าแล้วเราหน้าบางด้วยเราขอมากๆมันไม่สะดวกใจทั้งสองฝ่ายเพราะขนาดเราโดนขอบางที มากันเยอะมาขอเราเยอะๆเนี่ยโดยที่ยังไม่มีผลงานอะไรจับต้องได้มันก็ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราทำวิธีอื่นดู ครับ crowdfunding crowdfunding ก็คือการระดมทุน ครับก็ทำเหมือนกับเหมือนกับของที่ที่ต่างประเทศเราอยากรู้ว่าเนี่ยเออถ้าเราทำมันง่ายๆครับเราเราคิดว่าเราแจ้งแบบ ความ ประสงค์ขึ้นมาแล้วมันมีใครจะเอากับเราไหมใครจะร่วมด้วยกับเราไหมใครจะลุยกับเราอย่างเงี้ยเราก็เลยทำเป็นที่มาของการระดมทุนทำเสื้อครับ เสื้อที่ที่ทุกคนจะสามารถมา สนับสนุนได้ คือบอกก่อนว่าแนวคิดเนี่ยการทำทีมขึ้นมามันมันไม่ใช่ทีมของของพวกผมมันไม่ใช่ทีมของใครคนหนึ่ง คิดว่าเมืองเล็กๆหรือว่าจังหวัดเราเนี่ยที่ทำ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม ครับมันก็เลยเป็นที่มาของการระดมทุนครับ ตรงนี้ถ้าถ้ารวมด้านหลังด้วยน่าจะประมาณสามสิบแปดจุด น่าจะเป็นสปอนเซอร์ที่ผมว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทย นะครับก็คือเราอย่างผมมีธุรกิจเป็น sport club ผมก็บอกคิดว่าแบบเราจะทำยังไงที่จะได้กันทุกฝ่ายเราก็ก็เลยคิดเป็นเป็น เป็นโปรโมชั่นมาแต่ละอย่างอย่างถ้าด้านหน้าอย่างเงี้ยราคาหนึ่งคุณก็จะได้ฟิตเนส ของเราพ่วงไปด้วยเป็นสมาชิกฟรีหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย ด้านข้างอะไรราคาก็จะลดหลั่นลงมาแม้กระทั่ง แต่ทุกจุดเนี่ยจะได้เสื้อเป็นการแทนคำขอบคุณ ครับก็คือ บางคนเนี่ย ไม่มีหรือว่ามีรายได้น้อย ก็สามารถซื้อเสื้อหลังไม่ได้สนับสนุนบนเสื้อแต่สามารถซื้อเสื้อเราได้ต่างหากด้วย ราคาก็จะถูกลงมาอีก ครับ การไปแข่งแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายสูง ครับเรามีเรามีทั้งเรื่อง เราคิด cover หมดค่าเราจะกินยังไง ให้ดี กินนอนดี การเดินทางไปได้ดีแล้วก็มีประกันการเดินทางมีประกันชีวิตทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราเราเราคิดรอบรอบด้านหมดครับ คือ พอเราทำแล้วเราก็มีโมเดลที่จะพัฒนาต่อไปตาม step ตามขั้นผมว่าในโมเดลของผมมันก็คือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมีหนทางมันยังอีกไกลเพราะว่า เรา aim high มากผมหวังว่า ความต้องการส่วนตัวผมต้องการที่จะสร้างเด็ก เด็กบ้านๆเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลจาก จากเมืองหลวงค่ะคือพูดง่ายๆว่าเอามาสู้กับคนที่เขาที่เขาเพียบพร้อมอ่ะคือจริงๆอ่ะเรารู้ว่าการทำทีม ถ้าวัดกันด้วยเหรียญนะครับมัน มันใช้การเขาเรียกว่าอะไรดึงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยได้แต่แต่เราเราไม่ได้ใช้อย่างนั้น ครับเราก็เราก็ใช้เด็กบ้านๆของเราเลย สร้างกันขึ้นมามานั่งซ้อมมานั่งอะไรกัน ส่วนตัวเนี่ยโดยรวมเนี่ยพอใจมากเพราะว่าเรา กีฬาแห่งชาติเยาวชนแห่งชาติล่าสุดอย่างเงี้ยเราคัดภาคภาคสามตัวแทนภาคสามเราก็ได้เราได้แชมป์แล้วเราส่งทั้งหมด เจ็ดรายการที่เราลงชิงชัยเด็กสิบสองคนเรากวาดได้ทั้งเจ็ดรายการ เราถึงได้ตัวแทนมามาชิงแชมป์รอบประเทศอยู่ที่ราชบุรี แล้ว เรา มาที่ราชบุรีเราก็เซอร์ไพรส์อีกว่าเราเข้าถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายสองรายการ นั่นหมายความว่า มันก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราเราแบ่งเวลาซ้อมเรามีแผนของเราครับแล้วก็ คืออย่างที่บอกมัน เด็กของเราคือเพิ่งจบป หก เป็นเด็กม หนึ่ง อายุสิบสามปี ซึ่งรายการเยาวชนแห่งชาติเขาให้ได้ถึงอายุยี่สิบ ซึ่งเรามีแผนที่ว่าเราต้องการให้ช่วงเวลานี้เติบโตเด็กเขาจะสามารถมีเวลาเติบโตเขาได้อีกเจ็ดปีนั่นหมายความว่าเราสามารถ ทำงานร่วมกับเขาใช้งานเขาได้ยาวมากเขาก็จะมีเวลาพัฒนาตัวเอง ครับแต่ว่าก็พอเขารอบสี่ใครก็หวังหมดมาเข้ามาถึงนี้แล้วบางที ก็ต้องเรียนรู้กับความผิดหวังด้วยเด็กๆก็ร้องไห้เล่นแพ้ก็ร้องไห้เราก็ต้องปลอบเป็นปกติคือหวังไว้ตอนแรกคือรอบประเทศเราหวังว่า อยากได้แค่สักแต้ม ไม่อยากไม่อยากเป็นแบบ เป็นตัวประกอบไม่อยากมาให้เขาแบบตบเรากระเด็นแบบแพ้ยับอย่างเงี้ยไม่เอาเราอยากว่าเออเราขึ้นชกเราก็ต้องมีหมัดสวนบ้าง ถึงว่าได้สักแต้มก็ยังดี แต่ว่ากลายเป็นว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยแข่งสี่แมตช์เราชนะสามแพ้หนึ่ง คือว่ามันได้มาเก้าแต้มเนี้ยมันก็ได้เข้ารอบต่อไปเราก็มีมีความหวัง ก็คือ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าที่บอกว่าเราทำตามแผนของเรามันก็ยังยังเดินต่อไปผมเชื่อว่าพวกพวกผมเนี่ยเปิดทางมาแล้วเดี๋ยวรุ่นต่อไปมันจะดันกันเข้าไปอีกคือลูกใหม่มันจะมาเรื่อยๆ คือตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแส e-sport ในประเทศเราเนี่ยก็คือ บูมแล้วก็ แพร่หลายเพราะว่าตอนนี้ก็ผลักดันเป็นกีฬากันหมดแล้วมีพรบกีฬาที่ที่จะออกมาแล้ว ผมมองว่านักกีฬาเราเนี่ยสู้สู้คนอื่นได้นะ ถ้าเป็นเรื่อง e-sport เนี่ยเราสู้เขาได้ สู้กับต่างชาติได้ มัน e-sport มันเป็นกีฬาที่มันไม่ได้เน้นพละกำลังอะไรขนาดนั้นนะครับ มันไม่เหมือนอย่างฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลอะไรเงี้ยมันต้องใช้ physical แต่ e-sport เป็นอ่าใช้อยู่แต่ว่ามันเป็นการใช้สมองแล้วก็ control เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราสู้ได้ครับ แต่ว่าที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ ตอนนี้กำลังก็จะมี โครงการจดตั้งสโมสรอาชีพกันในแต่ละในแต่ละภาคส่วนอย่างเงี้ย ที่เป็นห่วงก็คือผมเป็นห่วงเรื่องทีมเล็กๆทีมที่แบบอย่างพวกผมหรือเล็กกว่าผมอีก ที่เขาเข้าร่วมเราไม่ได้มีนักกีฬาหัวกะทิครับ เราใช้ timing ในการสร้างในการโตของแต่ละแต่ละคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในทุกเวทีที่ไปเนี่ยแน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วหลายๆทีมที่ไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายนั้นได้อะ ก็มันจะกลายเป็นดาบสองคมว่าเขาทำเพื่อสุดท้ายเขาก็จะต้องออกจากระบบไปเอง เพราะฉะนั้นถามว่า ในมุมมองกว้างอ่ะมันพัฒนาแน่พัฒนาแน่นอนแต่ว่า ก็อยู่ที่สปอนเซอร์หลักเหมือนเหมือนเหมือนฟุตบอลนะครับวงการฟุตบอลว่าจะมีทีมที่ ที่อยู่ได้แล้วก็มีทีมที่จากไปมันก็แบบเดียวกัน นะครับ ก็สำหรับกีฬาชนิดนี้ก็เหมือนกีฬาทั่วไปครับคนมาทำก็ต้อง ต้องมีใจรักนะครับใจรักในกีฬาชนิดนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับบางคนก็เล่นเกมจนที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีเวลาไปดูแลรักษาสุขภาพอย่างเนี้ยเพราะจริงๆนักกีฬาอาชีพจริงๆมันต้องมีการแบ่งเวลาเล่นครับมันจะไม่ใช่การเล่นแบบเล่นเกมโดยที่จ่ายเวลา ทั้งวันทั้งคืนไปกับการเล่นครับอันนั้นคิดว่าเล่นเยอะแต่แต่มันไม่ไม่ได้ประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นมันต้องมีเวลาครับจริงๆโปรแกรมอย่างอย่างพวกผมกันก็จะมีมีการเข้าฟิตเนสมีเรื่องอาหารการกิน nutrition มีการพักผ่อน แล้วก็มีการซ้อมนะครับสำหรับฝากให้คนรุ่นหลัง ถ้าในมุมมองของอยากจะเป็น player ก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีพัฒนาตัวเองให้ดีครับส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ อย่าเพิ่งมองว่ามันไร้สาระ ก็ให้สนับสนุนเด็กๆด้วยช่วยกันครับมันก็จะไปได้ ได้ครับก็ฝากเชียร์นะครับนครพนมอีสปอร์ตนะครับของพวกเราด้วยฝากสนับสนุนนะครับทีมนี้ก็ที่บอกไว้ครับเป็นของชาวนครพนมทุกท่านเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยครับไม่มีพวกท่านก็ไม่มีพวกเรา เพราะผมเป็นเพียงตัวแทนนะครับ นะครับตัวแทนใน คนในจังหวัดที่ออกมาต่อสู้ออกมา ฟาดฟันกันในเกมกีฬาที่ชนิด อีสปอร์ตเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับมีด้านหลังด้วย <laughs> ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยคือคือ ถ้าไม่มีพวกท่านก็ไม่มีพวกเราขอบคุณที่สนับสนุนเด็กและเยาวชนบ้านเราให้เจริญเติบโตและหวังว่ารุ่นต่อไปครับจะไปได้ไกลกว่าพวกผมแน่นอนพวกผมยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็ จะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
วันเวลาที่เคยมีกันสุดท้ายยังคงว่างเปล่า ภายในใจยังจดยังจำภาพการกระทำของเธอ วนละเวียนไม่เคยจางไป มองไปยิ่งไร้ทางออก ความทรงจำ ยังคงซ้ำๆว่าเธอไม่รักใช่ไหม เมื่อการเวลา ยังคงหมุนไป แต่เบื้องลึกในใจ ไม่เคยหมุนตาม ฉันยังคงเจ็บ และเกิดเป็นคำถา ม ว่าจะต้องทำยังไง เมื่อรักเท่าไร ยิ่งหาทางไปไม่เจอ จะต้องทำอย่างไร เมื่อรักที่เธอไม่เคยที่จะชัดเจน มันจึงสับสน ต้องทุกข์เวียนวนและเจ็บช้ำ กล้ำกลืนฝืนทน ฉันจะทนต่อไป ได้ยังไง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เข้าใจคำว่า e-sport มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ช่วงต่อไปค่ะไปติดตามข่าวสารในวงการ e-sport ว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรประชาสัมพันธ์ และมีการแข่งขันอะไรในวงการ e-sport บ้างไปติดตามได้เลยค่ะ
ช่วงข่าวสาร e-sport Riot ประกาศจัดการแข่งขันขึ้นในประเทศไทย Riot Games บริษัทพัฒนาเกมและจัดการแข่งขัน e-sport ระดับโลก เดินหน้าผลักดัน e-sport ในประเทศไทย ประกาศจัดทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์หญิงสุดเข้มข้น Valorant Game Changers Pacific ทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาค ที่ครอบคลุมทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกครั้งแรกที่ประเทศไทย งานนี้จัดที่ True ห้า จี Pro Hub ชั้น สี่ ศูนย์การค้าสยาม Discovery ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก ตุลาคมนี้ ทัวร์นาเมนต์ Game Changers Pacific เป็นช่องทางใหม่ในการหาผู้ผ่านเข้ารอบ ไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่าง Game Changers Championship ต่อไป อีเวนต์นี้จะเป็นการรวมตัวของทีมชั้นนำจากลีก Game Changers ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งประกอบไปด้วยเกาหลี จีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเชียเนีย และเอเชียใต้ ขณะนี้ลีกการแข่งขันในประเทศต่างๆ กำลังใกล้จะจบ หรือบางประเทศจบการแข่งขัน Stage วัน Open Qualify แล้ว และทีมต่างๆ กำลังเตรียมตัวสำหรับ Stage ทู Open Qualify ซึ่งจะเป็นการตัดสินทีมที่จะผ่านเข้าไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ Game Changers Pacific ครั้งแรกอีกด้วย ในทัวร์นาเมนต์นี้จะมี แปด ทีมจากทั่วเอเชียแปซิฟิก เข้าไปห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิง สอง สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนภูมิภาค เพื่อลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก Game Changers Championship เพื่อชิงส่วนแบ่งเงินรางวัลรวม สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า เจ็ดแสน บาท ทัวร์นาเมนต์นี้จะแข่งขันกันตลอด หก วันเต็ม มีรอบแบ่งกลุ่มและรอบเพลย์ออฟ ในรอบแบ่งกลุ่มจะใช้รูปแบบ จี เอส แอล โดยทีม สี่ อันดับแรกจะได้ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ ซึ่งจะแข่งกันแบบน็อกเอาท์ แพ้ครั้งเดียวคัดออก ในการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และแข่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคม จะแบ่งรอบการแข่งขันคือ รอบแบ่งกลุ่มจะแข่งในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคม และรอบเพลย์ออฟจะแข่งในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม โดยเวลาในการแข่งขันวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง จะเริ่มการแข่งขันในเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และวันที่ สาม ถึงวันที่ หก จะเริ่มการแข่งขันในเวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย คุณผู้ชมติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube Valorant eSport ที เอช Twitch Valorant ที เอช และ Soup Valorant underscore ที เอช
หมดเวลาของรายการ Inside eSport แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามเรานะคะ เป็นประจำทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ผ่านทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า หรือผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกประเภทเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถ search ที่ค้นหาคำว่า ที วี ไฟว์ เอช ดี ออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับคุณแก้วพุทธวรรณสุภัทรนันท์ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร ซี ประเทศไทย จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้ในรายการ Inside eSport ทุกวันพุธเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางททบห้า กฎหมายเลขห้า และ Facebook Fanpage ที วี ไฟว์ เอช ดี Online